เนื้อหาดังต่อไปนี้เป็นเนื้อหาจริงจากผู้ฝัน ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านทางเราขอเป็นสะพานบุญในการบอกเล่าเรื่องราว โปรดใช้วิจารณญาณในการฟังและตัดสินใจ สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ปางมีแนวทางหวยฝันมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคย ใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อหวยฮานอยแล้วก็หวยรัฐบาลเนาะ เพราะส่วนมากคนชอบเล่นหวยรายวันกัน เริ่มจากฝันแรกผู้ชายฝันวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ฝันว่าได้ไปไหว้พระมีศพพระอยู่ซ้ายมือ ขวามือพระกำลังฉันเพล แล้วก็มีลอตเตอรี่แนบไว้กับธูป ลอตเตอรี่เนี่ย คือเขาเล่าไม่หมด เขาบอกว่าลอตเตอรี่ของเขาอะหนึ่งห้า ของเพื่อนอะหนึ่งเจ็ด ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ฝันเห็นป้าคนหนึ่งเข็นศพคนตายเป็นผู้ชายร่างท้วม อายุประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า ปี แล้วป้าก็บ่นว่าเหม็นศพ แกก็จอดรถเข็นไว้แล้วก็เดินกลับมา สักพักหนึ่งศพที่นอนอยู่ในรถเข็นน่ะฟื้นขึ้น แล้วแกบอกว่ามีหวยมาให้ แกเขียนด้วยปากกาแดงเลข ห้าแปดสี่ คนฝันเล่นหวยรัฐบาลนะคะ แต่ว่าส่วนมากฝันเขาเนี่ยชอบมาหวยรายวัน เขาก็ เขาก็จะมาเล่าให้ลงให้ฟังอย่างเงี้ยทุกครั้งเลย ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ฝันเห็นหญิงชราแล้วก็เลือด เขาบอกว่าเลือดอยู่ในแก้ว แล้วก็มีเสียงกระซิบข้างหูว่า เก้าสี่ คนฝันเล่นแต่หวยรัฐบาล เขาถูกมาหลายครั้งแล้วนะกับเสียงกระซิบเนี่ยเขาบอก ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ฝันว่าคุยกับใครไม่รู้ไม่เห็นหน้า เป็นเสียงผู้หญิงมีอายุบอก มึงอายุเท่าไหร่ อ่ะ เอาไป สี่สามห้าแปด มึงซื้อถูก คนนี้เขาเล่นหวยรายวันนะคะ เป็นพวกฮานอย ลาว แล้วก็รัฐบาล ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคดูนะ วันนี้มีหวยลาว ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ฝันว่าเพื่อนถูกหวยเลข สองสาม สองพัน คูณ สองพัน คนนี้เล่นแต่หวยรัฐบาลนะคะ เลขน่าลุ้นเนาะ สองสาม ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ฝันว่าขับรถไปต่างจังหวัด แล้วเอารถไปจอดบ้านยายทวด ตอนเช้ามารถถูกทุบ ทุบรอบคัน ล้อทั้งสี่โดนถอดออก มีอยู่หนึ่งล้อ แม็กบิดเลย ตัวเองเห็นรถแล้วเสียใจร้องไห้ แล้วก็ตื่น ทะเบียนรถ สี่ขีด เจ็ดสองหกแปด เขาเล่นหวยรายวันนะ แต่ว่าชอบไปออก เออเขาเล่นหวยรัฐบาลแต่ชอบไปออกหวยรายวัน ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ฝันว่ามีคนแก่ดูดวงให้ เขาบอกว่าจะมีโชคและจะได้รับพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ให้ดูใต้ฐานมีเลข แล้วเขาก็เขียนเลขไทยให้ดู เราเห็นตัวใหญ่เลข หนึ่งศูนย์แปด คนฝันเล่นหวยฮานอยลาวแล้วก็รัฐบาล ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ฝันว่าพระให้ปลาหนึ่งตัว แล้วก็สวดให้พร แล้วก็เห็นเลข แปดเก้า ตัวสีแดง คนฝันเล่นแต่หวยรัฐบาล ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ฝันเห็นเลข แปดสอง ตัวสีแดงจางๆ ข้างตู้กับข้าว คนฝันเขาเล่นหวยรายวันนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด ฝันว่าหามศพ ผู้ชายและน้ำเหลืองน้ำหนองเนี่ยเต็มตัวเลย คนฝันอายุ สิบเก้า อันนี้ฝันที่ ยี่สิบ นะ ต่อมาผู้ชายฝันวันอังคารที่ ยี่สิบ พ่อฝันว่า เล่นการพนันเล่นไพ่ถูกจับต้องโทษติดคุก สาม ปี แต่สอบสวนใหม่ให้การมีประโยชน์ ยกโทษแถมให้เงินเข้ากระเป๋าเป็นเงิน หนึ่งหมื่น บาท อายุพ่อ เจ็ดสิบหก แล้วก็ลอตเตอรี่ที่พ่อซื้อไว้นะคะ สามห้าสี่ กับ ห้าสี่ห้า ต่อมาอันนี้เพื่อนๆใน YouTube นะคะ คอมเมนต์บอกว่าฝันว่ารถอาไฟไหม้ ทะเบียน ห้าสามเจ็ดห้า
คลิปนี้มีฝันแต่เพียงเท่านี้นะคะ แต่จริงๆมีฝันอีก แต่ว่าเดี๋ยวขอเป็นคลิปหน้า ถ้าวันนี้มีฝันเพิ่มก็จะลงให้อีกคลิปหนึ่ง แต่ถ้าไม่มีฝันเพิ่มก็ขอลงให้ในวันพรุ่งนี้นะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อๆไปเนาะ อันนี้โดนน้ำ ก็คลิปนี้ก็มีตัวเลขที่น่าสนใจหลายฝัน ก็เป็นฝันดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็มี มี เอฟ ซี ในช่องของปางนะ มีมาคอมเมนต์ว่าฝันว่ารถอาไฟไหม้ ก็ขอบคุณที่มาเล่าให้ฟังด้วยนะคะ ขอบคุณเจ้าของความฝันนะคะ ทะเบียน ห้าสามเจ็ดห้า ใครชอบก็ไปหาหาลอตเตอรี่ดูเอาเนาะ ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ